มือกับมาซุ่มมันนะ
หลังจากทานข้าวเสร็จครับตอนนี้เสียตินก็ได้เลิกงามยามดีเดินทางกลับบ้านกรวด
โอเค
นะครับ
ได้ได้จ้าขอบคุณครับ
ได้เวลาเดินทางแล้ว นิ้งหน่องนี่สบายตัวไปเลยอาบน้ำเรียบร้อย <laughs> อืมเสียตินนี่รอบที่สี่เด้เนาะ
อะไร
ที่แวะมาบ้านพี่เละเนาะรอบที่สี่
หนึ่งสองสามหรือเปล่า
สี่แล้วรอบแรกรอบแรกคือตอนมาครับออดยังอยู่เนาะที่พากันมาเบิ่งรถตอนนั้นรอบสองให้มานอนผู้เดียว <laughs> รอบสามมามานี่เนาะมาเปิดร้านใหม่นี่รอบที่สี่รอบที่สี่แหละอันนี้ก็ซุปเปอร์เกตจอดอยู่นู่นครับนิ้งหน่องไม่ยอมลงจากรถเลยโอ้ยอยากเมื่อบ่นิ้งหน่องนี่
แวนยุ่งก่อยเหรอวะ
<laughs> แถวนี้ยุ่งหลายนะข้องหลังจากพี่เละเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำเสร็จนะครับนั่งคุยเล่นกันออกตอนกลางคืนครับ
นี่ผมซื้อไอ้นั้นเลยเหรอครับไอ้สเปรย์ขัดอ่ะ
สเปรย์ลงดำ
ขัดอะไรนะ
สเปรย์เคลือบเงาบอก
ขัดคอนโซลบอก
เคลือบ ไอ้พ่นพลาสติกดำ
อ่า
ขัดคอนโซลอ่ะ
มีสเปรย์ทำความสะอาดกับสเปรย์เคลือบเงา
เครื่องเงาอ่ะ
เออ
แล้วก็
นี่เนี่ย
คอนโซลอะไร
เห็นบ่นั่นที่รถเข้าไปนั่งอะเหลี่ยมมงๆอยู่นั่นนี่ก็สเปรย์ตัวนี้เลยนะอืมลูกน้องอยู่อูเห็นติดใจว่าไปเอามาให้แน่ซื้อมาให้แน่จนได้เรียนมาเอาว่านนี่ได้เรียนมาซื้อให้ทุกอย่างมันต้องเอาพิสูจน์ก่อนเห็นข้างในอย่างไงกิ๊บเลยขนาดเก่าๆสีดพลาสติกสีดจนขาวอ่ะฉีดเข้ามากลับขึ้นมาดำคือเก่าเฉยเลย
ตอนนั้นเอาไปไว้ในรถไปไว้ในรถ เอส เค ร้อยสี่สิบ
เออ
ไอ้ลูกตะไทยอ่ะ
อ๋อ
ลูกอาจารย์ไทยอ่ะไอ้อะไรนะ
ไอ อะไรว่าชื่อมันลืมชื่อมันเฉยเลย
ไอ้อะไรวะ นี่ไอ้อะไรวะ
โอ้
ลูกอาจารย์ไทยอ่ะ
เออรู้ละ
มันเขย่าเขย่าเฮ้ยขับรถอะพี่เด้อมันพ่นทั่วเลยอ่ะพ่นทั้งกระจกทั้งอะไรหมดเลย
<laughs> หมดเลย
หมดไปครึ่งกระป๋องอ่ะ
เออ
ไอ้เก่งรถอ่ะ
เออ
เออโอ้ยตาย
หอมเลยใช่ไหมทีนี้ในรถ <laughs>
แล้วไอ้ไอ้ตัวที่ผ้าวาง
อ๋อตอนที่มันพ่นไอ้เจ้าเงินล้านอ่ะนะ
เออไอ้ร้านอ่ะ
เออ
มันเล่นซะเกือบหมดกระป๋องเลย
อืมผมก็ซื้อผมซื้อกับพี่เละไปสามสามครั้งแล้วสามกระป๋องแล้ว
เล่นเอง
มันไม่เหนียวเนอะหนาเด้เวลาเราพ่นเสร็จปุ๊บเราเช็ดตามมันก็ไม่เหนียวเนาะแล้วกลิ่นมันไม่ฉุนมันหอมกระป๋องละร้อยสี่สิบบาทถ้าซื้อจากพี่เละนะครับ
เงินสด
แต่ถ้าใครซื้อแล้วสั่งให้แกส่งให้ด้วยก็มีค่าจัดส่งต่างหาก
บัญบัญชีเนี่ยกับสแกนกับสแกนตัวนี้กับเงินสดกับ
อ่าสแกนเอาเลยจ่ายสแกนจ่าย <laughs>
เอ๊ะอยากได้
อยากได้อะ เสียตินบอกอยากได้ครับ แต่ว่ารถอยู่นี้ขายไปหมดแล้ว โอ้ย หลานโทรศัพท์เข้ามาอีก เอาแค่นี้ก่อนครับผม ขออนุญาตรับสายโทรศัพท์ก่อนนะ แป๊บหนึ่ง นะครับ พอดีมีสายเข้าครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ